ครับจะสู้กันแล้ว
ผม
กำนันสด
กำนันสด
จะส่งลูกชาย
จะส่งลูกชาย
ไอ้สมศักดิ์
คุณสมศักดิ์
แจ๋วเลยพ่อกู ติดมารยาท
เล่นมีด
มาสู้กับไอ้น้อย
มาสู้กับไอ้น้อย
แต่ขอสาบานว่า
แต่ขอสาบานว่า
จะไม่มีการรุม
จะไม่มีการลง
ไม่มีการช่วย
ไม่มีการช่วย
หากแม้มีการรุม
หากไม่มีการลุม
หรือมีการช่วย
หรือมีการช่วย
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีเก้าอี้
ท่านมีเก้าอี้
ท่านมีขวดน้ำถ้าผมผิดคำสาบาน
ท่านมีขวดน้ำ หากผมมีคำสาบาน
เคลื่อนมาที่
เฮ้ย
ตายไปมึง
เฮ้ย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 อะไร
ไอ้เหี้ยมันลงนี่วะ
โอ้ยแม่นด้วยแม่นด้วย
ใครวะ แม่งเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเด็กๆเก็บของไว้
เก็บของ
เฮ้ย
เอาแล้วเรื่องนี้รองเท้ากูหายอีกแล้ว แล้วรองเท้ากูอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยยังไม่แพ้เลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ห้ามลุกเลย
ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยมันลงนี่วะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ลงมาถึงหน้ากล้องเลย
ลอยไปข้างนอกแล้ว
โอ้โห
กูว่าอันนี้มีหัวแตก
โอ้โห
โอ้ง้างเลย
ไอ้เหี้ยมึงดูน้ำหนักมัน
โอ้ง้างมาจากบ้าน
อันนั้นไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยขี้
เฮ้ยเด็กเก็บของ
เดี๋ยวถุงเท้า
เฮ้ยเฮ้ยถุงเท้าใคร ของใคร
ไอ้ตั๊กผ้าเช็ดหน้ามึงร่วง เฮ้ยเข้ามาเลย
มันลุกกูนี่หว่า เฮ้ยต้องหนีก่อนเว้ย
ไปพวกเราเฮ้ยหนีเว้ย
เฮ้ยยังไม่หนีไม่ได้เลยฆ่าแม่ง
อมริยาพอแล้วโอ้โหชุดฟิตด้วย
พเยมอนเขาใส่ชุดไทยที่ใส่ชุดอะไร
จากเพลงช้าสู่เพลงเร็ว
เจ้าภาพบอกอยากดูมโนรา
เจ้าภาพขอมาเราจัดไม่ขัดใจ
โอ้โหโบราณสีหน้าด้วย
เจ้าภาพขออยากดูพม่าลำขวาน
พม่าทำขวานหล่นครับ รับรางวัลก่อนพี่
โอ้โห
ได้รางวัลด้วย
เจ้าภาพบอกอยากดูอัศวะลีลา เจ้าภาพอยากเห็นการขี่ม้า ยกขาขนาดนี้เลย
เขามารับมีดหรือเปล่า
ขอตะลีตีปัด
นี่ โอ้
อะไรกี่ปัด
เนี่ย โอ้ย
ขอ สอยไข่มดแดง
โอ้ได้ทุกภาพ
ขอตะกั่วแทงเสือ
กระตั้วแทงเสือ
โอ้โหโอ้โห
อันสุดท้ายเจ้าภาพขอ โหมลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ลิเกแล้วจะจบเรื่องที่มาผมลง เขาอยากดูใหม่
ใคร
เจ้าภาพ
ไหนเจ้าภาพเรียกมาคุยกูดิ
ที่นั่งอยู่เนี่ยกันเนี่ย
มึงอยากรู้อะไรมากมายเหรอ ฮะมึงเข้ายูทูบเปิดดูไปไหม
ดูไว้นะ
เอาไปเหนื่อย
ลงจีวรดี
เอาไปดิ
โอ้โห
ขอให้
โอ้โหไหวไหมหลวงพ่อ
หลวงพ่อจีวรก่อน
หลวงพ่อเขาโยมเรียกหลวงพ่อไปไหม
ค่อยใส่จีวรครับจีวรต้องใส่ให้ดี
โอ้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 เดี๋ยว ของการห่มจีวร
หลวงพ่อมีศพจูบด้วยเหนื่อยไหมหลวงพ่อเหนื่อยไหมนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนมา
หลวงพ่อห่มจีวรเสร็จหรือยัง
ดมยานัดสักหน่อย
เออ มีด้วยโอ้ยมาแล้ว
หลวงพ่อติดยานัด
ดีขึ้นไหมหลวงพ่อ
ดีขึ้นดีขึ้น
อ่ะเหนื่อยเหมือนกันละสิ
มาดูตอนจบอีก
ดูแล้วจะภาพจะเหนื่อย อ่ะทำไมนั่งหอบหอบนึกว่าเหนื่อย แล้วหิมะที่ไหนตกใส่หน้า
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยยังดีอยู่
เอา โอเคโอเค
เรียบร้อยแล้ว
แม่ง ทิ้งไม่เล่น
เหี้ยนี่จะไม่เล่นก็ไม่เล่น อ้าวเรียบร้อยแล้วต่อไปอันนี้เหมือนการโค้งให้เจ้าภาพ
นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะ
ลำดับต่อไปจะเป็นการสวดเพื่ออวยชัยให้พรสำหรับคู่บ่าวสาว
ครับ
คู่บ่าวสาวจะแต่งงานกันวันนี้ต้องให้ระลึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่
ครับ
แม่ผู้ให้
นะครับดูนะทุกคนกระโดด
ลงไปข้างล่างดีกว่า เอาไม่โดนหลอกควาย พอแล้ว แค่นี้คนก็เยี่ยวแตกแล้ว ทำไมแม่ อะไรครับ เจ้าภาพเรียกมึง จ๋า เฮ้ยเจ้าภาพเรียกมึงไปเจ้าภาพก่อน เอาสิถ้าเกิดกูลงมึงลงกูไหมล่ะ เอาเปล่าถ้าเกิดกูลงมึงลงกูเปล่า กูลงจริงอ่ะ ไม่มีที่ไปแล้วเนี่ย แมลงมันเยอะเนี่ย ใช่ไปไหม ใช่ไปไหม ไม่เป็นไรแม่เดินไปดีกว่าร้อยเดียว ใช่ไปไหม ให้ไปไหมไป จริงอ่ะ